พี่น้องสิมารีวิวบอตอมปอกทุเรียนครั้งแรกในชีวิต <laughs> เริ่มเลย <laughs> สิเป็นจังไดเนาะ <laughs> สิได้กินบ่เนาะปีนี้ เริ่มแล้วครับ <laughs> มามาลุ้นกันว่าสิเป็นจังไดปอกทุเรียนครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตเพิ่น <laughs> ระวังมือเด้อ
ฉีกเอาเลยเนาะ
ฉีกได้เลย ผ่ากลางนะวะ อันนู้นผู้ใหญ่มันมาสิงามจ้ะ ระวังมือ <laughs> ส่งไปตาสิบริกิ
เป็นช่วงนี้
เบิ้ง <laughs> มุนบ่จักเดเอ้ยยอ เอาดีๆอย่าให้มุน ผู้ใหญ่จำเอ้ยยอ <laughs> ได้แล้ว <laughs> ใกล้สิได้เลยเฮ็ดหน่อยหนึ่ง เปิดดีอันอันอ่าพี่น้องเพิ่นเบิ่งเด้อ เออ <laughs> นี่ เอ้ย เออวาดที่ดู บ่มุน มันคือเป็นทรงนี้ พี่น้องเบิ่ง
ได้กะลิด้วย
เป็นทรงนี้ ไหนได้แล้วหนึ่ง อืมสุดๆ ถ้าเห็นเขากรีดอันนี้มันก่อนเนี่ย <laughs> อันนี้มุน นี่ได้แล้ว โอ้ เละ เละตุ่มเปะแล้วมาเละตุ่มเปะในได้อันหนึ่ง นี่เด้อบอตอมพา อืม <laughs> มันสิเอามาส่งจังซี่ ไม่เป็นบ่ขาทุเรียนบ่ได้แบบนี้ บ่มุน คน หอมหอมเนาะ บอกบอก
อยู่เจริญนครอ่ะทางเลยปั๊มไปนิดหนึ่ง
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
พี่มือกินได้ไหม อืมอร่อย หวานจังเลยอะ เสร็จเลยพี่น้องสภาพ เป็นจังสีเลย
สภาพมือ
ครั้งแรกเบิ่งมือ โอ้โหหุ่น
เป็นน้ำหมด